ต่อมาเราก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อ test สเปคเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับตัว M2 Note นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการนะครับ Flyme นะครับผม OS 4.5 นะครับ Based on Android เวอร์ชัน5.1 นะครับผมซึ่งเป็นตัวปัจจุบันนะครับที่เราถ่ายนะตอนนี้นะครับผม นี่ตอนเปิดเครื่องก็จะแสดงรูปโลโก้นะครับของตัว Meizu นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเป็นชื่อระบบ ปฏิบัติการของตัวแบรนด์นี้นะครับผม หลังจากเปิดเครื่องมานะครับ ก็จะได้หน้าตา lock screen แบบนี้นะครับ ตัวระบบ ปฏิบัติการนะครับ Flyme นะครับทำออกมาได้ลื่นไหลมากนะครับ อันนี้เรา เนี่ยลอง test การสัมผัสความไหลลื่นนะครับ จากความรู้สึกนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างลื่นไหลมากนะครับ เมื่อเทียบกับเครื่อง จีนทั่วไปนะครับ หรือว่า เครื่องแบรนด์อื่นก็ตามนะครับ เนี่ยฮะ สังเกตได้ว่าเมนูก็จะคล้ายๆกับพวก Xiaomi นะครับ หรือว่า iPhone ด้วยนะครับผมก็คือเวลาเราโหลดแอปต่างๆเนี่ยก็จะมาอยู่หน้าจอแบบนี้เลย นะครับ ไม่มีหน้าจอย่อยเข้าไปนะครับผม การเลื่อนหลบต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการล้างโปรแกรมที่เราเปิดไว้ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกนะครับ ครับสำหรับตัว M2 Note ก็รองรับการใช้งานฟังก์ชันภาษาไทยได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนะครับ ตัวหนังสือภาษาไทย แบบนี้นะครับ ก็สามารถอ่านได้ไม่มีปัญหานะครับ จะเป็นเรื่องของการพิมพ์นะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทย ตัวนี้สามารถ พิมพ์ได้เลยนะครับ นะมีให้ครบนะครับผม ไทยอังกฤษนี่นะครับผม แล้วก็ตัวปุ่มโฮมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทำได้2ลักษณะก็คือการสัมผัสเนี่ยมันจะคือเหมือนกับการกดปุ่มย้อนกลับอะครับ ทีหนึ่ง เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปหน้า ตอนแรกที่เรากดเข้ามานะครับ นี่ฮะถ้าเราสุดหน้านี้แล้วเนี่ยกดเฉยๆมันก็จะไม่ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มลงไปเนี่ย มันก็จะกลับมาที่หน้าโฮม แบบนี้ให้เรานะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้2ส่วนเลยก็คือทัชสกรีนเพื่อย้อนกลับเมนูก่อนหน้านี้นะครับ หรือ กดปุ่มเพื่อกลับมาหน้าจอหลักเลยหน้าโฮมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ใช้งานได้พร้อมกัน2แบบนี้เลยนะครับ เมนูต่างๆก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับผมใช้งานง่ายนะครับ อันนี้คือเมนูการตั้งค่านะครับผมซึ่งเราก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวหนังสือนะครับ การแสดงผลเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดเล็กกลางใหญ่เนี่ยสามารถเซตได้หมดเลยนะครับ เนี่ยฮะถ้าเอาไซส์ใหญ่ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เรา normal นะครับ ขนาดก็จะกลับมาปกติ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบมือถือจอใหญ่ตัวหนังสือใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับผม นี่ก็ใช้งาน GPS ได้นะครับอันนี้ก็ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ รองรับนะครับ 4G นะครับทั้ง2ซิมนะครับอย่างที่บอกนี่นะครับ 4G ไม่ว่าจะเป็นซิม1หรือซิม2เนี่ยสามารถใส่ซิมไหนก็ได้นะครับเพื่อเล่นตัว เน็ตโทรศัพท์นะครับผม ต่อมานะครับเรามา test สเปคเครื่องนะครับผ่านโปรแกรม AnTuTu กันเลยนะครับหลังจากที่เรา test นะครับได้คะแนนอยู่ที่ 3747 คะแนนนะครับผม นะครับตัวนี้เป็น CPU รุ่นใหม่นะครับ64 บิตด้วยนะครับผม เรามาลองดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมโมเดลนะครับเป็นตัว M2 Note นะครับผม Android นะครับเป็นเวอร์ชัน5.1 นะครับวงเล็บ 64 บิตนะครับผม CPU นะครับเป็นตัว MT 6753 นะครับ8 core นะครับตัวนี้ แล้วก็รองรับการใช้งานแบบ 64 บิตนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม การ์ดจอนะครับใช้ตัว Mali นะครับ T720 นะครับผมการเล่นเกมต่างๆพวกนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ 3D 2D เล่นได้หมดแน่นอนครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับผม Screen Resolution อยู่ที่ 1080 x 1920 พิกเซลนะครับก็คือ Full HD นั่นเองนะครับผม มีกล้องหลัง 13 ล้านกล้องหน้า 5 ล้านนะครับแรมตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่2 จิกนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ตัว ROM นะครับก็มีให้เลือก2รุ่นด้วยกันนะครับก็คือตัว ROM 16 จิกกับ32 จิกนะครับผม นี่ฮะ CPU 8 core นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนี่ฮะ1 2 3นะครับถึง8เนาะมีทั้งหมด8 core Multitouch ตัวนี้ก็มีทั้งหมด10จุดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับ เนี่ยครับ10จุดนะครับ เป็น multitouch 10จุด ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ความจุอยู่ที่ 3,100 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นแบตของ Sony ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หมดกังวลนะครับว่าหน้าจอใหญ่แล้วแบตจะไม่อึดนะครับผมตัวนี้จัดมาให้เต็มนะครับต่อมานะครับเป็นการวัดผลนะครับของการประมวลผลด้าน 3D นะครับกราฟิกเนี่ยก็ได้อยู่ที่ 56.6 fps นะครับก็ถือได้ว่าลื่นไหลได้ดีมากเลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการ test speed อินเทอร์เน็ตกันเลยนะครับตัวนี้เราใช้ซิม True ทั้งคู่นะครับผมนะฮะ True 3G นี่ก็เป็น True นะครับผมณตอนนี้ที่เชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็นตัวความเร็ว 3G เท่านั้นนะครับพื้นที่นี้ยังไม่รองรับ 4G นะครับผมที่เราอยู่ อันนี้เป็นตัว6พัทนะครับส่วนด้านซ้ายก็คือตัว M2 Note ของเรา เนี่ยครับ ค่าที่ได้ก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับผม มีช่วงของการแกว่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับผม ฉะนั้นก็อันนี้คือ test ให้ดูนะครับว่าการเล่น 3G หรือ 4G เนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับตัว M2 Note นะครับ ซึ่งการ test เนี่ยเราเลือกตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันด้วยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือขนาดของตัวเครื่องนะครับ เมื่อเทียบกับตัว iPhone 6 Plus นะครับผม สังเกตดูเรื่องของเนี่ยฮะขนาดหน้าจอก็ต่างกันนิดเดียวนะครับแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของเนี่ยความหนาของตัวเครื่องนะครับเนี่ยก็แทบไม่ต่างกันนะครับผม เนี่ยขนาด ใครที่ชอบมือถือจอใหญ่เนี่ยก็ตัว M2 Note นะครับ น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากสเปคที่ให้มาเนี่ยกับราคาที่ขายเนี่ยถือว่าสุดคุ้มมากๆเลยนะครับ